ทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ได้แสดงราชวัลลภเริงระบำต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เมื่อครั้งยังทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร การแสดงดังกล่าวเป็นการฝึกเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของร่างกายความพร้อมเพรียงสง่างามและมีจิตใจรุกรบ อีกทั้งยังสร้างความผ่อนคลายไม่ให้ซ้ำซากในการฝึก โดยในวันนั้นพระองค์ได้พระราชทานพระราโชบายแบบธรรมเนียมประเพณีทหารมหาดเล็กเพื่อให้ทหารทุกนายได้ยึดถือและปฏิบัติอย่างเคร่งครัด และใช้เป็นต้นแบบในทุกๆเรื่องให้แก่หน่วยอื่น
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทหารราชวัลลภได้ยึดถือปฏิบัติตามคำสัตย์ปฏิญาณอย่างเคร่งครัด ทั้งหน้าที่ทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ ที่จะต้องรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ ในทุกวิถีทาง และหน้าที่ ต่อชาติบ้านเมือง ที่จะต้องปกป้องรักษาไว้ ด้วยชีวิต จึงขอให้ทุกคนที่มีโอกาสได้เข้ามาสังกัดในกรมทหารแห่งนี้ ได้สำนึก โดยตระหนักว่า คำสัตย์ปฏิญาณที่ท่านได้กล่าวนั้น เป็นหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติ ผูกพันไปตลอดชีวิต
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงให้ความสำคัญในกิจการของกองทัพเป็นอย่างมาก เนื่องจากพระองค์ทรงสำเร็จการศึกษาทางทหารจากโรงเรียนนายร้อยดันทรูนประเทศออสเตรเลีย โดยพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกิจทางราชการทหารในตำแหน่งสำคัญหลายๆตำแหน่ง เช่นทรงเข้ารับราชการเป็นนายทหารประจำกรมข่าวทหารบกกระทรวงกลาโหม ทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์และทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์สำนักผู้บัญชาการทหารสูงสุด พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยพระปรีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพหลากหลายด้านรวมถึงด้านการบิน ทรงทุ่มเทพระวรกายอย่างจริงจังมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปี ทรงเป็นเจ้าฟ้านักบินพระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรีที่ทรงทำการบินกับเครื่องบินของกองทัพอากาศเกือบทุกประเภท ทรงผ่านการฝึกบินหลักสูตรการบินเฮลิคอปเตอร์และการฝึกบินเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงจากประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อครั้งที่ลัทธิคอมมิวนิสต์ได้แผ่อิทธิพลมายังประเทศไทย ซึ่งตั้งฐานปฏิบัติการในพื้นที่เขตรอยต่อบริเวณเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ภูหินร่องกล้า จังหวัดพิษณุโลก และพื้นที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย สร้างความเดือดร้อนต่อความเป็นอยู่ของประชาชนเป็นอย่างมาก อีกทั้งผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้จับอาวุธต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ จนทหารตำรวจบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงห่วงใยทหารตำรวจและพสกนิกร พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่อันตรายเป็นการส่วนพระองค์ในหลาย ๆ ครั้ง
ตอนที่ท่านเสด็จไป ในพื้นที่กองทัพภาคที่3นะ
พลเอกมนัสคล้ายมณี
ห่วงนั้น ผมก็เป็น
อดีตผู้บังคับกองพันพิเศษค่ายสฤษดิ์เสนาเล่าว่า เมื่อครั้งประเทศไทยมีการสู้รบอย่างหนัก พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ได้เสด็จพระราชดำเนินมายังค่ายสฤษดิ์เสนาจังหวัดพิษณุโลก เพื่อส่งเยี่ยมพระราชทานกำลังใจ แก่ทหารที่ปฏิบัติราชการในพื้นที่อันตราย โดยพระองค์ทรงแนะนำยุทธวิธีทางการรบ ด้วยพระปรีชาสามารถทางการทหารในหลาย ๆ ด้าน
ท่านเสด็จไปตอนนั้นก็อยู่ในห้วงที่เรากำลังรบกัน ระหว่างฝ่ายรัฐบาลเรากับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ตอนนั้นที่ท่านเสด็จไปเนี่ยท่านก็เพื่อที่จะไปทรงให้กำลังใจกับบรรดาทหารที่รบกันในพื้นที่หินร่องกล้าเขาค้อ เพราะว่าท่านทรงทราบว่าพื้นที่ทางนี้เป็นพื้นที่ที่อันตรายมาก แล้วก็ฝ่ายเราฝ่ายทหารเรานี่มีการสูญเสียเยอะ เพราะนั้นท่านเรียนมาจากทางทหารใช่ไหมโรงเรียนในร้อยดันทูลน่ะ ท่านก็อยากจะได้ ใช้วิชาการที่ท่านเรียนมาเนี่ยในฐานะที่ท่านเป็นผู้นำเนี่ยท่านก็ได้ใช้ วิชาการเป็นผู้นำเนี่ยเพื่อไปเยี่ยมเยียนทหารให้กำลังใจทหารจะได้มีกำลังใจในการรบ
จากพระปรีชาสามารถของพระองค์ทำให้ทหารสามารถป้องกันการถูกโจมตีจากข้าศึกได้ในหลาย ๆ ครั้ง และการเสด็จพระราชดำเนินในพื้นที่อันตรายทุกครั้ง ได้สร้างขวัญและกำลังใจให้กับทหารในพื้นที่เป็นอย่างมาก รวมทั้งสร้างความปลาบปลื้มใจแก่พสกนิกรที่ได้เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จจวบจนทุกวันนี้